ด้วยนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้มี จุกลมนะคะ ค่ะตอนนี้ช่างทองก็กำลังจะลองมอเตอร์แล้วนะคะ
เป็นสนาม
นี่ค่ะล้อจักรยานหมุนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ ตัวนี้คือมอเตอร์ brushless นะคะ เป็นมอเตอร์ล้อจักรยานไฟฟ้า รุ่นนี้มอเตอร์ สิบ นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ยาง สิบคูณสองจุดห้า นะคะ นี่เนาะ ค่ะ นี่ก็มาจาก เอฟ ซี ของช่องเมียช่างนะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดเลยค่ะ ตอนนี้ช่างทองกำลังจะประกอบนะคะ ยิงซิลิโคนก่อนนะคะ ที่ฝานะ ค่ะ เราได้ทำการพันขดลวดทองแดงใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะประกอบแล้วก็ลองนะคะ แพ็คใส่กล่องไปส่งให้ลูกค้านะคะ นี่ค่ะ ดูจุดที่มาร์กด้วยนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้มีจุกลมนะคะ ค่ะ เป็นสนามแม่เหล็กนะคะ เป็นแผงแม่เหล็กนะ เราต้องใส่ทีเดียวให้เขาครบเลยนะคะ เหมือนในภาพเลยนะคะ ตอนถอดก็เหมือนกันนะคะ ต้องระวังแผ่นแม่เหล็กแตกด้วยนะคะ ก็ขันน็อตยึดล้อให้แน่นเลยนะคะ ให้ครบทุกตัวค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแพ็คใส่กล่องนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะลองกันก่อนค่ะ ค่ะ ขันน็อตเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปลองกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ช่างทองก็กำลังจะลองมอเตอร์แล้วนะคะ นี่ค่ะ ล้อจักรยานหมุนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็คีบไว้กับปากกานะคะ นี่ค่ะ ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปแพ็ค แล้วก็ส่งลูกค้าต่างจังหวัดเลยค่ะ เสร็จแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ เมียช่างก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเมียช่างได้ผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เมียช่างจะพาไปทำอะไรก็ติดตามรับชมได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ